อิมจะมาจัดไฟถ่าย Beauty Shot ทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน ดูคลิปนี้จบแล้วจะได้รูปภาพสวยๆ จากไฟเซตนี้ไปแน่นอน คลิปนี้อิมมีไฟสตูดิโอจาก NiceFoto S4000 SB2 ที่ภายในเซตเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยไฟ NiceFoto S4000 SB2 จำนวน 2 ชิ้น ขาตั้งไฟ 2 ชิ้น Lantern Softbox 2 ชิ้น แล้วก็มีเจลสีมาให้ 2 สี คือสีขาวกับสีส้ม แล้วก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลค่ะ อิมจะมาจัด Beauty Shot ออกมาเป็นแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คืออิมจะตั้งไฟเอาไว้ที่ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือของอิม ให้เป็นไฟ key light แล้วก็จะเฉียงเข้าหาตัวอิม 45 องศา ยกไฟขึ้นเหนือศีรษะของอิม ปรับกำลังไฟไปที่ 100% แล้วก็เว้นระยะห่างจากอิม 1 เมตรค่ะ ส่วนไฟตัวที่ 2 นะคะ จะให้เป็นไฟ fill light ที่จะวางเอาไว้ด้านข้าง ขนาบกับตัวอิมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยกไฟขึ้นเหนือศีรษะของอิม ปรับกำลังไฟไปที่ 10% แล้วก็เว้นระยะห่างจากอิม 1 เมตรค่ะ และแสงแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าของอิมสว่างด้านในด้านหนึ่ง เพื่อให้เกิดมิติของภาพนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่แบบที่ 2 แสงแบบนี้ก็คือแสง clear ค่ะ ใบหน้าของอิมจะสว่างเท่ากันทั้งใบหน้า ต่ออิมยกมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าหน้าของอิมก็ยังคงสว่างอยู่ การจัดไฟแบบนี้เนี่ยมิติของภาพจะลดน้อยลง ภาพที่ได้ก็จะดูแบนขึ้นด้วย จึงเหมาะสำหรับการถ่ายภาพที่ต้องการเน้นรายละเอียดของภาพทั่วทั้งภาพค่ะ โดยเราจะจัดไฟเป็นไฟ key light นำมาวางเอาไว้ด้านหน้าทั้ง2ตัว เฉียงเข้าหาตัวอิม 45 องศา ยกไฟขึ้นเหนือระดับศีรษะอิม แล้วก็ปรับระดับไปที่ 80% ค่ะ เว้นระยะห่างจากอิม 1 เมตรค่ะ แบบที่ 3 แสงแบบนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับแบบแรกเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเน้นไปที่ไฟ backlight หรือว่าคือ hair light ค่ะ ซึ่งไฟแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้นางแบบเนี่ยไม่กลืนไปกับ background และก็ทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วย วิธีการจัดไฟนะคะ อิมจะใช้ไฟ backlight นำไปไว้ที่ด้านหลังด้านขวามือของอิม เฉียงเข้าหาตัวอิมลบ 45 องศา ยกไฟขึ้นเหนือศีรษะของอิมค่ะ แล้วก็ปรับกำลังไฟที่ 50% เว้นระยะห่างจากอิม 1 เมตร ส่วนไฟอีกตัวหนึ่งจะเอาไว้ที่เดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะปรับกำลังไฟไปที่ 100% แล้วก็เว้นระยะห่างจากอิม 1 เมตรเช่นกันค่ะ แบบที่ 4 ค่ะ แบบนี้เนี่ยจะได้แสงที่มาจากด้านเดียวค่ะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดเงาดำ ทำให้ภาพเนี่ยได้อารมณ์ที่ดูลึกลับน่าค้นหาค่ะ วิธีการจัดไฟนะคะ อิมก็จะใช้ไฟเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะใช้เป็นไฟ key light วางเฉียงเอาไว้ประมาณ 90 องศา ยกไฟขึ้นเหนือศีรษะ แล้วก็ปรับกำลังไฟที่ 50% และเว้นระยะห่างจากตัวอิมประมาณ 50 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือแบบที่ 5 แบบนี้เนี่ยอิมจะถอด Lantern Soft Box ออก เพื่อให้ได้แสงแบบ Hard Light ค่ะ โดยอิมจะทำการใส่โคมคู่กับเจลสีส้มที่เขามีมาให้ในเซตด้วย เพื่อปรับเปลี่ยนโทนแสงนั่นเองค่ะ วิธีการจัดไฟนะคะ อิมก็จะใช้เป็นไฟ key light วางเอาไว้ที่ด้านหน้า เฉียงเข้าหาตัวอิม 45 องศา ยกไฟขึ้นเหนือศีรษะ ปรับกำลังไฟไปที่ 60% แล้วก็เว้นระยะห่างจากตัวอิม 1 เมตรค่ะ ส่วนไฟอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นไฟ Ambient Light จะวางเอาไว้ที่ด้านขวา เยื้องไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็จะส่องไฟมาขนานกับตัวอิม เพื่อที่จะได้ส่องไฟไปถึง background แล้วก็ตัวแบบ ซึ่งอิมจะเว้นระยะห่างจากตัวอิมประมาณ 1.5 เมตร แล้วก็ปรับกำลังไฟไปที่ 100% ค่ะ และนี่ก็เป็นการจัดไฟถ่าย Beauty Shot จากไฟ NiceFoto Beauty Set ที่อิมเอามาฝากกันในคลิปนี้ค่ะ ทุกคนสามารถนำไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ใครที่ถ่ายออกมาเป็นแบบไหนแล้ว ก็อย่าลืมเอามาแบ่งปันเอามาแชร์อิมได้นะคะ และถ้าเกิดใครสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ